สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมกลับพบกับแบงค์ Autobahn อีกครั้งหนึ่งกับ Tesla Model สาม และโช้ค OnAir ของเขานะครับผมบอกเลยว่า fitment ออกมาสวยๆเลยคันนี้เป็น Model สาม ที่ แต่งแบบ ไม่เหมือนใครนะผมเลือกเป็นล้อ Race นะครับผมขอบ สิบแปด รถเมกา แต่ว่า ล้อญี่ปุ่นนะครับผม Mix and Match ได้ลงตัวมากๆนะผมทรงคือได้มากๆ ในโหมด Low เนี่ย นี่ไง โอ้โห space เหลือนิดเดียวสวยมากครับผมคันนี้ ตั้ง OnAirSuspension จากเราไปเรียบร้อย และ In Car Dash High นะผม ผมจะมาทดสอบ ความเร็วของแอปกันว่าจะปรับโหมดได้เร็วแค่ไหน ตอนนี้อยู่โหมด Low นะผม เราไปที่โหมด OnAir โอ้โห ให้หนึ่งวิเท่านั้นนะผม กดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยครับผม ไป High ไป High โอ้โห บอกเลยว่าไม่ว่าจะเนินเตี้ย เนินสูง ramp ลูกระนาด แค่ไหนก็ผ่านไปได้ผมกับโหมด High ของเจ้า OnAirSuspension นะครับผม ส่วนโหมด OnAir นี่ก็คือลงมาเตี้ยกว่าเดิม หนึ่ง เซนนะผมจากโช้คเดิม ก็ขับนุ่มขับสบายสุดๆนะผม แนะนำเป็นโหมด OnAir ใช้ยาวๆ Daily Use นะผม โหมด Low ลงไป โอเค โหมด Low นี่จะเป็นโหมดสำหรับคนที่อยากขับเร็วขับซิ่งนะผมบอกเลยว่าเกาะถนนดีมากๆ แล้วก็ได้ feeling การขับที่คล้ายๆกับโช้ค strut เลยผมถึงแม้จะเป็นโช้คถุงลมก็ตาม แต่ว่าสามารถปรับได้เหมือนกันเป็นโช้ค strut เลย ใครที่สนใจโช้ค OnAir เท่ๆแบบนี้ แอปหน้าตาเท่ๆแบบนี้ ติดต่อหาพวกเราได้ที่เพจ AutobahnThailand ได้เลยนะครับผม ก็จะมี Facebook ไอ จี TikTok YouTube AutobahnThailand ที่สามารถติดตามข้อมูลความเคลื่อนไหว และก็อัปเดตผลงานต่างๆของเราได้นะผม ส่วน ไลน์จะเป็น ไลน์ แอด แอด Autobahn นะผม ทักมาสอบถามพูดคุยรายละเอียดข้อมูลได้เลยนะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย วันนี้ผมแบงค์ Autobahn ขอเวลากับเจ้าโมเดลสาม พร้อมกับโช้คถุงลมเท่ๆของเขา และล้อ เจ ดี เอ็ม ชุดนี้ไปด้วยครับผม สวัสดีครับ